เอยยูทูบสวัสดีทุกคนนะครับนี่คือการต่อสู้ระหว่างชาดงกับชาดงเจอกันนะครับผมจะเล่นของ Phantom Lord Buster ส่วนโรซ่าจะเล่นของลูอาร์ตนะครับใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วครับ
ครับเรามาทายลูกเต๋ากันเลยดีกว่าหาคนก่อนเริ่มหลังนะครับผมได้6นะครับคุณได้2
ครับผมจั่วเลย
โอเคครับผม จั่วเลยนะครับผมผมจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั่นเอง1 2 3 4 5ครับผมโอ้โห5ใบอย่างนี้
เก็บสี่ครับผม
ขอดูหน่อยละกันนะโอ้ยสไล
สริง
ผมขอเก็บ5ใบครับ1 2 3 4 5
คุณ แค่ในวานขึ้นตัวเดียวคุณก็แบบ 2-1ไปสามได้อย่างรวดเร็วแล้วครับ
อายายายาผมอยากจะจำไลฟ์เสกคุณนะแต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นผมก็จะร้องให้ขอร้องละ
อืม แค่มีในวานคุณก็มีแขนมีขาแล้วครับผม
ขอร้องละ
ตัดเด็กให้ผมหน่อยพี่ชาย
แม่งเอ้ยชีวิตทำไมมันถึงไม่ขึ้น ขอเชิญครับจั่วนะครับผมไม่เป็นไรครับไม่ขึ้นคือไม่ขึ้นครับ
เริ่มเลยพี่ชาย
ไลฟ์ไม่เกินหนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจบแล้ว
เทิร์นจั่ว ไรเกตหนึ่งเหมือนกันจั่ว
โอ้ย เศร้าอ่ะ
เริ่มทีหลังได้หยิบควิกชิลครับผม
ได้เลยน้องสาว
แล้วก็เปิดห้าหาสามสอง
ได้เลยพี่ชายผม
สามสี่ห้า
5นะครับผม
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ
ใช่
เราจริงๆก็ไม่ใช่ Phantom Master จ๋าขนาดนะครับเป็นสายผสมนะครับระหว่าง Phantom กับ Mordred นะครับผมเรามารวมร่างกันนะครับ
ตีเลย
เพราะว่ามันต้องเล่นผสมนะครับ Phantom อย่างเดียวผมยังไม่ช่ำครับ 8,000หรอครับผมให้ปล่อยแล้วกัน
8,000
ขี้มาดิแม่ง
โนทิกเกอร์ครับ
ขี้มาหมูอีกเกรด2ครับ ถูกไหมครับ
จบแล้วครับ
turn จั่วอุ้ย สวยว่ะ ride เกรด2ครับผมนี่ขอครับผมนี่ retire Soul Blast แล้วครับเนี่ย jump ride แล้วครับ Vanguard เป็นบาสเตอร์ดุกนะครับ
ครับผม
ผมจะสามารถนี่ jump ride แบบสวยงามบัมรัมรัมตุ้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 ม
รอมรอมรอมนี่นะครับนี่คือตัวอย่างการเล่น Vanguard ที่เท่าเทียมนะครับ
ถูกต้องครับผมเราต้องยืนเกรด 3
โอ้โหเขาต้องยืนเกียรติสามแล้วเราต้องยืนเกียรติหนึ่งนะครับทุกคีน
น่นะครับผมไม่พูดมากว่ะโทษครับ ผมขอเอา front ให้ van ตูดไปเลยนี่ให้ van แรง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 เลยนะครับ
ครับพี่ชาย
แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ vanguard ตีเลยครับ
ปล่อยครับพี่
10 23 2ได้ครับคีนะ
ใครอย่าไปการครับพี่
คี van พลัง van heal พลัง van โอ้โห
damage check no trigger ครับผม
ยืน3ก่อนไม่ พอนะครับ
damage check โอ้โห
ยืน 3ก่อนไม่พอได้ฮิวด้วยโอ้โหแม่งอะไรจะขนาดนี้
เป็น จั่ว ไลท์ครับผม ผมเกรดไม่เท่าเขาผมใช้เทคไม่ได้ครับผม
เฮ้ยเอาแล้วว่าแม่ง
แต่ว่าทิ้งมือหนึ่ง
มาเลยครับ
สองได้ครับผม
2ได้คุณได้เข้าด้วยซ้ำ
เอ้ยอืมใช่ได้เข้า
ได้มาริคอป
คีออเวนครับผม
โอ้โห นะครับผม2คีนะครับผมคีพลังแวนจบแล้วสินะ
จบแล้วครับ
สตุนแอนดุง เอาล่ะ เราจะไลฟ์เป็น Mordred Phantom Blaster นะครับผมแล้วผมเอาฟอร์ชให้เจ็บข้างนี้เลยนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะลุกได้นะเพราะว่าคู่แข่งยังเป็นเกต2อยู่
ครับพี่ชาย
ใช่ครับน้องชายผม เอาไงดีวะแม่งก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยจริงๆก็ คอโด skill นะครับมาลงสนามเปิด7นะครับผม1 2 3 4ละ5 6เฮ้ยไม่เจอวะ7เฮ้ยไม่เจอครับผมไม่ได้แสดงครับก็
เดี๋ยวบอกว่าคุณไม่มีบัตเตอร์เบดอะ
เฮ้ย บัตเตอร์เบดอะไรมันชื่อบัตเตอร์ดาร์ก
เออบัตเตอร์ดาร์ก
เฮ้ยไปเรื่อย
ไปเลย
ไปเรื่อยครับไม่เป็นไรครับผมก็จะตีสดๆเลยเพียวๆไปครับ2 3อะไรวะเนี่ยทำไมมันเร็วต้นแต่ว่าแผ่วไปอ่ะดอพลังข้างครับดอ1ไอ้ขี้ครับคีแวนพลังข้างครับ
ปล่อยครับพี่ชาย
นี่โมโม
damage check ครับผม draw trigger พลัง van ครับผม
โคตรโมอ่ะ
draw หนึ่ง damage check ไม่มี trigger ครับผม
ไปครับผม2 trigger นะครับนี่ไปเลย
เท่าไหร่ครับพี่ชาย
เมื่อมันโจมตีนะผมมันบอกว่าในการต่อสู้ที่โจมตีได้พลังอีก 3,000 นะครับผม จะตีออก13ใช่ไหม23 43
ปล่อยครับผม
โอ้โหคุณปล่อยรัวๆแบบนี้เธอหน้าคุณตุยนะครับจบเธอแล้ว
อืม ครับผม
ไหนครับผม
เจซิสครับผม
เฮ้ยเจียซิดด้วยโอ้ยแฟนทอมรอชบัสเตอร์ผู้นี้เป็นฝ่ายชนะ
เจอตัวนี้เลยครับผม
โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อยู่ต่อหน้าแฟนทอมคุณก็อย่างนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนอีกรอบหนึ่งขอดูก่อนนะครับอุ้ยคุณไม่มีดอพีจีหรอ
ฟอร์ค่าครับผม
เฮ้ยคุณไม่มีดอพีจีหรอเฮ้ย
ใช่ครับผม
คุณไม่มีดอพีจีแบบนี้หรอ
ใบสองใบครับผม
ได้เลยครับ
นี่ครับผม ใบไปสองใบ อุ๊ย แล้วก็เทคเมื่อลงสนามครับ counter blast หาการ์ดกินหนึ่งได้หนึ่งใบ
ได้เลยครับผม ผมไม่ยอมแพ้คุณหรอกนะ ผมบอกเลยผมจะไม่ยอมแพ้คุณ
ครับ
นี่ นี่ โอ้โห
โอ้โหเกรดหนึ่งตัวไงเดมไม่มีนะเนี่ยครับ
โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน
รอ
อยู่ในดอกครับคุณไม่เอาขึ้นนะ
ผมจะเอาขึ้นได้ไงครับผมไม่ได้ยืนบน่ตัดไหนครับผม
นี น่าสงสารเหลือเกิน
โซบาร์ครับผมเกรดเท่าจัวหนึ่ง
นะครับ เขตเท่าตัวหนึ่ง
อือหือ
ก็คือมือสวยเลยทีนี้ โอ้ย
โซบาร์ครับผมเคาน์เตอร์บาร์ดีกว่า
โอ้ยโซ่ คาร์บาดีกว่าใช่ไหมครับ
มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ตัวหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
บวกไปหมื่นครับผม
ได้ครับผม
ไม่มีคีย์ไม่มีอะไรเลยครับ
ได้ครับ
ว้า ปีครับผม
โหย
23,000
ไปเข้าเลยครับ
no trigger ครับผม no trigger ครับผม
โอ้ยเนี่ยขึ้นแล้วครับผมขี้พลังแวนครับ
โอ้โหดีใจมากเลยครับโอ้โห
โอ้ย
20,000ครับผม
203ครับ
ยิงเรียครับผม
ยิงเรียไปเลยครับ จบยังครับ
จบแล้วครับ
Stand and draw โอ้โหน่าสงสารอะไรครับ
เตรียมโดนแดมแล้วครับ
คุณอย่าไร้สาระนะผมจะไล่ Phantom Blaster นะครับผมถ้ามี Phantom Blaster Dragon อยู่ในโซนะครับพื้นฐานของอยู่ในนี้กลายเป็น2แล้วตัวมันจะได้อีก 10,000 นั่นเองนะครับผม ยังไม่จบครับยังไม่จบครับ จากนั้นผมก็จะให้ Phantom Blaster โจมตีเลยไม่มีอะไรมากครับ
เท่าไหร่ครับ
คุณแม่งจะโยนอ่ะ ตีที่ 43,002 คิดคนนั่นเองครับ
28,000 48,000
ได้ครับ
68,000ครับผม
68,000เลยเหรอ มิดเลยอ่ะ ฮิวไม่ได้ขี้โอ้โหจบเธอนะครับ
คุณนี่ ของเส้นคงวาจริงๆครับผม
แง่
ไรครับผม
กูเล่นอะไรวะเนี่ย
ฟอส
ทำไมกูไม่แห่หน่อยวะเห็นโรซ่าแม่งโยนก็เลยแบบโยนตามเงี้ย
โอ้โหคุณดูถูกนะเนี่ย
คุณก็คุณ
รีไทายสองครับผมรีไทายเรียกการทุกแข่งทันทีจั่วหนึ่งครับผม
เฮ้ย อย่าบอกนะผมจะแพ้ คุณแม่งเลย จริงๆผมควรจะคอไปบ้างนะผมไม่คอไปว่าทำไมวะเนี่ย
แล้วทีนี้ เอา normal กับเข้ากองสองใบครับสองใบ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
แล้วก็ทำการไร อีกล่างหนึ่งครับผม
ได้ครับผม
ฟอสให้ข้างครับ
ได้เลย
ขอดูมือก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลย ได้เลย
หนึ่งสองสามคอเกตหนึ่งได้สามใบ
ได้เลย แง่
คอสามใบครับผม
ไม่น่าจะมีราวทูนะครับถ้าผมแพ้
อ่าฮะ
เอาเงี้ยเพราะผมน่าจะแพ้คุณแล้วล่ะ
คุณจะแพ้ได้ยังไงครับผม
เอ้า
หนึ่ง
คุณรู้ไหมว่าผมจะการคุณไหวเหรอ
สองสามครับ
สามครับผมนี่เกณฑ์หนึ่ง intercept ได้ด้วย
ผม ใช่ครับผมผมต้อง
โหดเกิน
ระวังมือตัวเองไว้ให้ดีครับผมเพราะมือกูแทบจะไม่มีแล้ว
เฮ้ยคุณกลับ เอ้ย
คอรอครับพี่ชาย
ได้ครับน้องชาย
แล้วก็
มาเลยครับ
ลงสนามเอาเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าเข้า
เอ้ยแม่ง
เอาเข้าทำไม
โหดเกิน ตัวมันได้3,000เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย พลังแบบบ้าคลั่ง
ตีเลย
ตีมา
30,000
30,000 33,000
เคาน์เตอร์บาร์
ได้ครับ
retire ตัวเอง
ได้ครับ
เอาเกรดหนึ่งจาก drop ลงมา
ได้ครับ
ลงด้วยความสามารถ soul blast
เฮ้ยโซบาส
soul blast เกรดหนึ่งออก
ได้ครับผม
แล้วก็ได้ counter charge
ได้ครับตัวจ๋าด้วย
บวก 3,000
บวก 3,000อีก
เรา counter charge ผิดตัวเลย counter charge ตัวนี้ดีกว่า
นี่โอ้โห
บวก 3,000
ได้ครับ
แล้วตัวนี้มีเกรดหนึ่งเต็มบอร์ดบวก 15,000
โอ้โหบวก 15,000อีก
ใช่แล้วครับ
ตึงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ตึงเกินไปแล้ว
แล้วก็ใน soul มีเกรดสามสองใบบวกอีกหนึ่งคีครับ
โอ้ ยเกณฑ์หนึ่งบวกหนึ่งคีย์ด้วยเอ้ย
มาตีเลยครับ
นี่คีย์เดียวใช่ไหมครับ
อันนี้เราจะไม่วางพลังแวนที่บวกมาไว้นะเป็น21 31 41
อ้าว
46ครับผม
46ครับเข้าเลยครับผม คีย์เดียวใช่ไหมล่ะ มา
no trigger ครับผม draw ครับผม
โนริเกอร์ ดอครับผม
พลังข้าง draw หนึ่ง
เกียร์หนึ่งครับผม ชิบหายละ
นี่เลย
มาครับ
แล้วก็ ตีเลยข้างนี้
เท่าไหร่ครับ
เป็น 10,000อันนี้เป็น 10,000 10,000บวก 20,000 30,000 40,000 50,000ครับผม
50,000เลยเหรอ
ครับ
แรงไปเปล่า
ไม่แรงไหมครับ
เฮ้ยแรงไป
น่าจะเบากว่าคุณนะ
52,000
ตีครับผม
อะไรของคุณเนี่ย
11,000 ครับ
PG ครับผม
ครับ
นี่ทิ้งเกียร์2ครับผม
จบเธอแล้วเอาอีกร่างหนึ่งมาไรครับผม
จะไปนะครับ ได้ครับผม Stand and Draw เฮ้ยชิบหายแล้วผมชิบหายจริงนะนี่ครับเขามี Phantom Buster Dragon ในโซนนะครับใน turn ผมมันจะบวกอีก10,000และอีก1คี
ชี้
คีเทคครับ เปิด7ครับผมครับผม1 2 3 4 5 6 7ครับผม ผมจะหยิบเป็นโอ้ย มอเดตแล้วกันนะครับมอเดตขึ้นมือ ถึงว่าผมจะคอบัตเตอร์ดาร์กมากกว่าแต่ผมหยิบมอเดตแฟนทอมบัตเตอร์คู่นี้ออกมา ขึ้นมือครับ retire 1 retire ตัวมันนี่แหละครับ เอาละครับถึงเวลาที่ผมจะต้อง เป่าประกาศว่า final turn แล้ว เพราะว่าผมทำได้แค่นี้จริงๆผมทำได้แค่นี้จริงๆคุณโรสซุ่ง
ทำไมเป็นงั้นนะครับ
ผมจะขอ เรียกการ์ดออกมา2ใบ ขึ้นมือเดียว ไม่แล้ว
รีไทายผมทั้งบอร์ดให้ดูหน่อยสิครับ
Text skill นะครับผม retire นะครับผมรัฐบาล1 retire rear guard ผมกี่ใบก็ได้ ผม retire ของคุณ2ใบครับผม
อือหือ
ผม retire นี่ครับผมตัวหลัง
ผมเป็นคนเลือกเหรอครับ
ผมสิครับเอาคุณเหรอ
ไม่รู้ครับผม
ไม่โจมตี van อ๋อมันต้องตี vanguard โทษทีครับ
เออ
แกเก่าไม่เกินเล่นนะ
ไม่เป็นไรกราฟ
retire rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้คู่แข่งเลือก retire อ๋อคู่แข่งเลือกนะครับแล้วผมก็ call การ์ดที่มีความ Buster ในซิการ์ด
สอง wave
ไม่เกิน1ใบอ่ะไอ
ครับสอง wave
เวรกรรมไม่เกิน2ใบกูไม่เอาอะไรแม่ง
สอง wave ตึง
44,000ครับไอ43,000 2 คี
ๆจีจีครับผมทิ้งอันนี้ด้วย
จีมา คีออแวน อีก1อีก2ผ่านแล้วครับ
อ่ะ
คุณนะผมได้เล่น turn หน้า
ไม่กดเทคด้วยเหรอคุณสแตน
กดเทคว่าอะไรผม retire ตัวเองเนี่ยนะ retire rear guard กี่ใบก็ได้
จั่ว คุณชอบความตื่นเต้นไหม
กี่ใบก็ได้ผมเลิก retire 0ได้ไหม
แล้วแต่คุณ
มันทำได้ไหมเนี่ยผมไม่เข้าใจแล้ว แฟนห้องมันเล่นอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจกูเล่นไม่เป็นนะ
เอาชิบหายมีเกมหนึ่งใบเดียวแต่ว่าเรา
อ้าว อ้าว
retire ตัวเองได้ครับผม
อ้าว
ที่ได้สองใบ
เอา
จั่วหนึ่ง
เอา
แล้วก็เอา normal กลับเข้ากองสองใบ
เอา
นี่ครับหนึ่งสอง
ผมจะป้องกันเอง ถ้า turn หน้าคุณไม่รอด ถ้า turn นี้ผมป้องกันคุณได้ turn หน้าคุณตุยแน่
ride ฟอร์ ขอ force หน่อยครับพี่ชาย
ไอ้ force หมดอ่ะคุณเบิก force ผม
ใช่แล้ว คอเกตสามเอ้ยคอเกตหนึ่งได้หนึ่ง
ไม่นะ ไม่นะ
สอง
ผมต้องการ round two
สาม
ผมต้องการ round two
ผมมีคำถามว่าคุณมี PG ไหม
มีครับ
มีเหรอ
ใช่ครับ
งั้นไม่ต้องใช้ครับ
อ้าว ทำไมครับ เอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คอขู่คอขู่
ตกใจหมดเลย อ๋อครอบครัว
หนึ่งใบ
เฮ้ยไอ้แม่งเอ้ยตอนต้นก็ออกมาดีแล้วทำไมตอนท้ายมันไม่ดีวะ
อืม สองใบครับพี่ชาย
ผมตายแล้วเหรอ
เอาตัวนี้ก่อนครับผม
คุณ
ทิ้งการ์ดเกรดหนึ่งจากบนมือ
ผมตุยอ่ะ
ทิ้งครับผม ตัวหนึ่ง
ผมไม่ตึงเลย
ตัวนี้ โซบาส เป็นอะไรของคุณเนี่ย
โดนตบอีกแล้วลาวทู
โซบาส
ลาวทูครับลาวทู
ตัวหนึ่ง
ต้องไปตายที่สอง
แล้วก็ คอตัวเซอร์ไพรส์ครับผม
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าคุณจะชนะผมไม่
คอตัวเซอร์ไพรส์ <laughs> ตีครับผม
เตียงอะไรครับ
13,000 23,000 33,000
เข้ามา
38,000
เข้ามา
ครับพี่ ดอครับผม อข้างครับผม ดอหนึ่ง
อะไรวะ
no trigger
อะไรวะ72ครับ
ตีครับผม
ครับผม
ตัวนี้ไม่ได้บวกนะ เป็น 13 23 33
PG PG
ครับ
ไม่ต้องยุ่งครับนี่ครับ
อันนี้ครับผม เมื่ออยู่นี้โจมตี
อ๋อข้างนี้ได้พลังเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้ามีสาม force marker soul blast การ์ดเกรดสาม
เฮ้ยคุณไม่แปะพลังให้ผมดูเลยอ่ะ
แป๊บนึงครับผมต้องค่อยวางทีหลัง เพราะมันเป็นเทคตอนนี้ครับผม
อ๋อแต่คุณโยน trigger คุณก็ไม่บอกอ่ะ
บวกหมื่น บวกคีครับผม แล้วก็บวก trigger ไปอีก
นี่ครับ
ปั้ง
เท่าไหร่ครับ
ก็จะเป็น13,000 18,000 28 38 48 58 68 มันบวกไม่ได้ครับ
ตัวหลังคุณก็ไม่บวกอ่ะ ตัวหลังคุณ
มันต้องมีเกรดหนึ่งห้าใบ
โอ้ยเยอะหนึ่งห้าบาทตีอะไรครับ
นับใหม่ <laughs> 18,000 28 38 48 68ครับผม
68นะครับ
ห้าม PG นะ
ห้าม PG นะครับ นี่ครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
72
โอ้สุดยอดครับผมจบ turn แล้ว
Stand and draw
จบ turn เอามาอะไรครับผม
Final turn ของผมนะครับ
force อีกใบครับผม เราต้อง force
Final turn หมายเลข Mordred Phantom Blaster ฟอสที่กู้มานะครับพอหมดแล้ว นี่เลยวางไว้ด้านข้าง2ใบไปเลยนี่ครับ แล้วก็ call Buster Dark ได้ฟอสอีก1ใบ ขอดูก่อน ข้างนี้ไปเลย ผม call ไปนี้ text skill นะครับผม soul blast 1ใบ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 เฮ้ยเชี่ยหมดแล้วนี่หว่า เนี่ย1 2 3โอ้ย โอ้ย โอ้ยเชี่ยหมดแล้ว ค้นหา Buster Dark แต่มันหมดแล้ว
ผม
โอ้
retire ตัวเองด้วยครับพี่ชาย
ย ทายตัวเอง นี่แหละครับจบสิ้นแบบจบ
คุณไม่ดูอ่ะ
ผมไม่ดูอ่ะนี่ครับคอเลยยังหมดเลย
โอ้โหสามเวฟตึงๆ
สามเว็บตึงๆใช่ครับ ตีครับ
เท่าไหร่ครับพี่ชาย
35,000นั่นเอง
30,000
ได้ครับ
38,000
38,000 โมเดลแฟนทอมมาสเตอร์โจมตีเทคสกิลโจมตีเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งใบ ลุกบัตเตอร์ดาร์ทั้งหมดและเทคตัวนี้ครับเมื่อบัตเตอร์ดาร์ลุกโซบาร์ออกหนึ่งบลาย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  มันจะลุกด้วยแล้วมันจะบวกอีก15,000นี่เลยแล้วบัตเตอร์ดาร์ได้พลังอีก10,000เออเฮือเฮือเฮือ
ครับผม
โคตรรุนแรงอ่ะตีไปเลย33
28
โอ้โหแม่งมืออย่างกับเด็กเลยเฮีย
48
มือโชว์มือกล้องนี้เยอะมากอ่ะ แม่งเยอะใช่ไหม
48 48บวก20,000 68มิดยังครับ
มีแล้วครับ
ครับผม
ผมขอฟอสให้ค่านี้ได้ไหมผมใช้เทคสไตล์
เต็มที่ครับผมลองวางเลยก็ได้ผมการได้อยู่ดี
โอ้โหไม่เอา ยามเกียรติ71 72เอ้า ฮะ ฮะ
ฮะ
อ๋อ3 ใบ ไอ้สัส อ๋อ3 ใบ
คุณไม่ดูอะครับ
นี่เอง โอ้ย เอ้ยกูเล่นอะไร
เออ คุณเสียผลประโยชน์เองนะครับผม
เนี่ยโอ้โหมาเซอร์ไพรส์กูนึกว่าเสีย5 ใบอ๋อ ไม่เป็นไรครับผมมาลาวทูได้ครับ
ครับผม
เกิดแรกมันก็อย่างนี้แหละครับเล่นไม่เป็น
PG ครับผม
คนเล่นไม่เป็นก็อย่างนี้แหละครับ ไอ้เชี่ย
ยน
เศร้าอ่ะแล้วถ้ามันมีแต่บัตตาดาอีกเฮ้ยกาดไม่ได้นะ
PG แล้ว
เอาจริงถ้ามีบัตตาดาอีกกาดไม่ได้นะ ใช่ปะ
เออการไม่ได้
โอ้โหเอาใหม่
ไปเรื่อย
แม่งไอ้บี
ตาผมนะครับ
รีเวนจ์
stand
หวนคืนเวลาผ
จั่ว
ู้ เล่นบัตเตอร์ดักกุย
ride
แม่งเศร้าอ่ะ
force ให้ข้างครับผม คุณกาดได้ก็กาดฝั่งนี้
แม่ง กาดไม่ได้นะครับผมพลาดเองอ่ะผมแม่งไม่เช็ค
เอา normal สองใบกับเข้ากองครับผม เกียรติหนึ่งมีเกินนะครับ หนึ่งใบ คุณอย่าเพิ่งข้างครับ มาฟังผมลำให้เสร็จก่อน
ได้ครับ
แล้วก็ ride อีกรอบนึงครับ คุณมี PG ไหมครับ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวผมเอาข้างออกนะครับผมไม่อยากทรมานคุณ
มันทรมานอะไรกูเรียกสองขี้แม่งไม่ทรมานเลยวะ
อ่าตีครับผมเมื่อโจมตี soul blast การ์ดเกรดสามครับผมบวก10,000หนึ่งคิ
โอ้โห โอ้ไม่ต้องนับครับตายแล้ว
เดี๋ยวผมขอนับก่อนครับขอนับก่อนขอนับก่อน
นับตั้ง แม่งชีวิต
อ่า13,000 18,000 28 38 48 58 68 78 88ครับผม
โอ้โห ผมแป๊บๆลงทีหิวครับผม หิวครับผม ตายแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่แม่งบุญ ขอโทษครับผมทำแฟนทอมกุยไปเลยเอาใหม่นะครับลาวทรู